กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับส.แสงทับ ชาแนลอีกครั้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับ EP นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮาสิไปคุยกันในเรื่องใดฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับก็กลับมาพบกับส.แสงทับ ชาแนลอีกครั้งนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเฮาสิมาชวนพ่อแม่พี่น้องคุยกันในเรื่องของ งัวอีหยังนะครับขายดีอันดับหนึ่งนะครับหลังจากที่เปิดตลาดปี68มาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกะมื้อนี้ผมสิมาบอก พี่นะครับแจ้งน้องนะครับเรื่องเกี่ยวกับว่างัวหยังขายดีอันดับหนึ่งของปี68นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ พี่รถนะครับเจ้าของฟาร์มนะครับสำหรับภาพประกอบนะครับก็ พี่เพิ่นก็เป็นอีกเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นคนอีสานบ้านเฮาก็มาตั้งรกรากอยู่ จังหวัดชลบุรีบางละมุงนะครับเพิ่นก็ได้ทำการเลี้ยงงัวนะครับก็เป็นเกษตรกร ที่เป็นแบบอย่างอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสก็สิได้เข้าไปพูดจาพูดคุยกับพี่เพิ่นเรื่อยๆอยู่ครับ นะครับทีนี้พ่อแม่พี่น้องครับเฮามาเข้าเนื้อหาของเรื่องกันเลยนะครับก็เนื่องจากว่า หลายคนหลายท่านนะครับก็สิสงสัยกันว่าเอ๊ะงัวปี68นี่ เปิดตลาดมานี่งัวอิหยังขายดี เป็นอันดับหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ ผมสิบอกพี่แจ้งน้องจั่งซี้นะครับเท่าที่ว่าผมนะครับเข้าไปในตลาดนัดโคกระบือนะครับหรือแม้กระทั่งว่า ทำการสืบข่าวเกี่ยวกับทางด้านปศุสัตว์ในช่องทางต่างๆนะครับในสื่อทางออนไลน์ก็ดีนะครับสื่อทางเอกสารก็ดีก็ พบว่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ งัวที่ขายดีตอนนี้ก็คืองัวเนื้อเด้อพ่อแม่พี่น้องครับงัวเนื้อนะครับเป็นเพศผู้นะครับ ให้ที่สำคัญนะครับพ่อแม่พี่น้องครับให้เป็นเลือดยุโรปได้ยิ่งจะดีนะครับบ่ว่าสิเป็นเลือด จัง เลือดชาโลเล่จังซี่นะครับหรือแม้กระทั่ง เลือด แองกัสจังซี่นะครับจะดีมากๆนะครับให้เป็นงัวเนื้อไว้ก่อนนะครับแล้วก็ต้องเป็นเพศผู้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพศผู้เป็นงัวเนื้อนะครับลูกผสมยุโรปนะครับแล้วก็ที่สำคัญต้องอ้วนนะครับที่สำคัญต้องอ้วนแล้วก็ อายุต้องได้นะครับพร้อมที่จะขุนนะครับ หน้าแก่หูสั้นนี่จะเป็น งัวที่พบว่าขายดีนะครับที่สุดเท่าที่ผมเข้าไปสืบข่าวถามข่าวในตลาดนะครับ ซึ่งกลุ่มพ่อค้าที่จะทำการรับซื้อนะครับ ก็สิเป็นกลุ่มพ่อค้าเวียดนามนะครับ กลุ่มพ่อค้ากัมพูชานะครับ กัมพูชานี่เพิ่นสิมักงัวเนื้อที่ค่อนข้างที่จะโตใหญ่ เพิ่นสู้ราคาได้นะครับ พ่อค้ากัมพูชานี่นะครับ ส่วนพ่อค้าเวียดนามนะครับ ขอให้เป็นเพศผู้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ และที่สำคัญอ้วนนะครับ เพิ่นซื้อแท้แน่นอน ส่วนราคาการรับซื้อก็เป็นไปตามกลไกของตลาดครับ จะถูกจะแพงก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะพ่อแม่พี่น้องครับ ซึ่งก็เท่าที่ผมได้ทำการวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้ก็จะพบว่าราคาจะค่อยๆขยับเป็นขึ้นขั้นบันไดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่าเหนืออื่นใดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คือหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของการส่งออกไปต่างประเทศเนาะครับเนาะ อย่างที่ผมได้เคยทำข่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เกี่ยวกับงัวเนื้อไปต่างประเทศนะครับ ว่าตลาดนั้นมีประเทศใดแน่ ก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยากทราบก็กลับไปเบิ่งใน EP เก่าๆของผมเลยก็ได้นะครับ ว่าราคา ว่าความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องการส่งไปต่างประเทศนี่เป็นจั่งใดแน่นะครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตาม EP เก่าๆเด้อครับ สิได้ฮู้นำกันว่าภาวะตลาดปี 68 นะครับ ข่าวคราวปี 68 เกี่ยวกับด้านปศุสัตว์เป็นจั่งใดแน่ ก็ฝากพี่ฝากน้องเข้าไปติดตาม EP เก่าๆนำกันเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทีนี้พ่อแม่พี่น้องครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็สิบอกพี่แจ้งน้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมนะครับ แนะนำพ่อแม่พี่น้องจั่งซี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องจะผสมงัวนะครับ ก็ให้เน้นเป็นสายเนื้อเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เหมือนผมได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ บ่ว่าเป็นลูกผสมแองกัสอย่างในภาพนี้นะครับ เป็นแม่พันธุ์ เป็นแองกัส เฮาก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ต่อในสายเนื้อนะครับ บ่ว่าสิไปใส่กับชาโลเล่ก็ดีนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้มีคุณภาพไขมันแทรกที่ดีขึ้น เวลาเฮาไปท้องตลาดนะครับ พ่อค้าส่วนใหญ่แล้วเพิ่นก็สิถามหาสายเนื้อนี่ล่ะครับ เป็นสายเนื้อลูกยุโรป ถ้าเป็นชาโลเล่ได้จะดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับ ชาโลเล่ได้จะดีนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีเลือดยุโรปแล้วไขมันแทรกในโตเพิ่นค่อนข้างที่จะดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่างที่ในภาพที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนี่ก็จะเป็นลูกผสมชาโลเล่นะครับ ก็สิออกมา ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับ หรือจะเป็นลูกผสมบรามันก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องจะเลือกที่จะพัฒนา แต่ที่สำคัญให้เป็นสายเนื้อเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ครับ เข้าส่งท้าย EP แล้วนะครับ ก็สิสรุปสั้นๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันว่า หลังจากเปิดตลาดปี68นี้งัวประเภทใดที่ทำการขายดีอันดับหนึ่งนะครับ ก็คืองัวเพศผู้นะครับ เป็นเลือดยุโรปนะครับบ่ว่าสิเป็นเลือดผสมแองกัสแบงกัสชาโลเล่ก็ดีนะครับ แล้วก็ให้มีอายุอยู่ที่2ปีขึ้นไปพร้อมขุนเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ และที่สำคัญกลุ่มพ่อค้าก็จะเป็นกลุ่มพ่อค้าเวียดนามกลุ่มพ่อค้ามาเลเซียนะครับ ที่นี่ EP หน้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมสิมาคุยกันในเรื่องของ โอกาสแนวโน้มนะครับ การที่จะส่งไปประเทศจีนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่า มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยเท่าใดก็สิชวนพี่ชวนน้องมาคุยกันและวิเคราะห์กันใน EP หน้านะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ติดตามส.แสงทับนำแน่เด้อครับ เพราะว่าทุกการติดตามก็คือกำลังใจในการที่ผมจะทำคลิปดีๆมาฝากพี่ตอนน้องในครั้งต่อไปนะครับ และที่สำคัญนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ให้กับส.แสงทับนะครับก็เฮ็ดให้ส.แสงทับเฮานี่มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปมาฝากพี่ตอนน้องนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ